ได้แล้วนั่นยกได้แล้วมันเป็นไรเขา
นี่ครับยกขึ้นเลย อืมโอ้ หยาบๆเลยพี่น้อง ให้เบิ้งให้เบิ้ง นี่นะครับ ปาด อืม โอ้นี่นะโอ้
มื้อนั้นน้อยๆวันนี้
นี่เนาะ
มื้อนั้น
โอ้โตนี่ใส่บ่ต่างกันเลยเนาะ
จ้า
อืมเฮ็ดเอาไปเฮ็ดปลาแดกติ
เฮ็ดปลาแดก
มาเบิ่งปลาเด้อพี่น้อง โอ้
มันบ่เก่ามันบ่เก่า
โอ้นี่
มันยก
ปลาธรรมชาติเนาะ อืม
เดี๋ยวนี้
อันนี้ปลายังก่อปลาเข็งบ่
ปลาเข็งค่ะ
ปลาเข็งหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ เข็งน้อยมันมาน้ำน้ำ
อืมใช้ใช้ใช้ลายไปเลย โอ้ปลาเข็งหน่อย
อันช่องหยังก็จ้ะ
ปลาเข็งหน่อย
ช่องอัน YouTube
ช่องทัสไทยบ้าน
ทัด ทัดไทยบ้าน
ปลาเข็งหน่อยเนาะ โอ้ อันนี้มัน ถือว่าเป็นปลาธรรมชาติเนาะ
แม่นจ้ะ
เขาเอิ้นเนี่ยครับตัวนี้
สะดุ้ง
สะดุ้ง
จ้า
อืม สะดุ้งกินเขาวกับหมองเลย ถ้าพ่อซื้อยังนี่ <laughs> พ่อพ่อกี้
ครับ
พ่อกี้อยู่บ้านโนนสมบูรณ์บ่
ครับ
บ้านโนนสมบูรณ์ตำบล
ทุ่งหลวง
ทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ครับ
นี่บ่พอดีเลยบ่ตัวนี้
อันนี้ตากแดดหนึ่ง
อืมนี่อันนี้คือเฮาได้อยู่นี่เลย
ครับ
เป็นปลาปลาไอ้ปลาเข็งหน่อยเนาะ
ครับ
เนี่ยเรากินกับข้าวเหนียว
ได้อยู่ บางมือก็ได้ หาหกกระสอบปุ่นละ
อืม โอ้ห่างหกสอบเลยบ่
แม่น
ปลาได้หลายปานนั้นนะ
แม่น
โอ้
บางมือก็ได้สองร้อยโลบางมือก็ได้ร้อยโล
อืม
คือธรรมดานี่คนอยู่นี่ที่หาเจ้าคนเด้
ครับ
มันนี่เป็นติดบุญครับ
เพิ่นมา เพิ่นอัน
ก็เลยเหลือแต่เจ้าเจ้าเดียว
ครับ
เดี๋ยวก็สิได้ไปอันนั้นอยู่นี่
เขาเขามาแล้วเขากำลังคือเขา
โอ้ อันนี้คือคือมันบอนนี่คือ
ขัดยางไปยืนจับลักไว้ทาขัดยางลงไปเลยมันตื่น
มันบอนนี่แสดงว่ามันมันกำลังสิเข้าแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมเว้าต้องเสียงเบาๆเนาะ
มันมันบ่มันทันลง
อืม
อันมันลงมันก็บึ้มเลย
มันสิบางบาทก็ได้เต็ม อันนั้นบางบาทก็บ่ได้
ครับ พอมันเข้าห้องสังเกตไงครับมันเข้านี่
มันก็หยาบหยาบมาก
มันสิ
บ่อนเนาะ
ร้อยหมุนกันอยู่ใต้ไม้นะครับเขาก็เลี้ยวเพิ่งยกขึ้นได้นั่นยกเลย
โอ้นี่
กำลัง
ยกได้แล้วนั่นยกได้แล้วมันเป็นไรเขาเอง
นี่ครับยกขึ้นเลย อืมโอ้ หยาบๆเลยพี่น้อง ให้เบิ้งให้เบิ้ง นี่นะครับ ปาด อืม โอ้นี่นะอันนั้นขาวๆนี่คือคือนี่ยังครับ
ปลากระเดิดค่ะ
ปลาขี้เดือด
ปลาขี้เดิดบ้านเฮาน่ะ
โอ้ปลาขี้เดือด
ปลาขี้เดิด
โอ้ส่วนมากมันมีแต่ปลาเข็งหน่อยเนาะ
เนียนจ้ะ
โอ้ แล้วที่นี่เขาก็ใส่ เพิ่นนี่ยังนี่ตักเนี่ย
กระทะ
กระทะโอ้
กระทะ
กระทะมาตัก
ครับเป็นห่างก็ได้เอาไหม
อัน มันไม่ดามกันเลย
อ๋อ ก็คือมันเข้าเรื่อยๆเนาะครับนี่
เนียนวัดมือละอันมันได้ลง
เมื่อมือครับ
เบิดมือเลย โอ้นี่สินะ ก็คือห้องก็เฮ็ดใหม่เอาเนาะนี่เนาะ
ครับ
เนียนจ้ะ
เฮ็ดกัน
ดัดแปลงเอา
ดัดแปลงคนตัดไม้ตัด
เฮ็ดการดัดแปลงไฟเอามันจะงง่ายกันห้อง
เนียน ซื้อ
ครับ
อัดเลยมันหนัก
อืม อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นแบบให้มันงอขึ้นได้เนาะ
ครับงัด
เวลาดึงตัวนี้
เพิ่นเอาเหล็กอันใส่
งัดตัวนี้มันจังเบา
อ๋อเพิ่นสะดุ้ง
ครับ
เฮ็ด
ได้รู้มือละหากระสอบหกกระสอบ
มือละหากระสอบหกกระสอบ
ครับ
เพิ่น
สอบหนึ่งก็สามสิบห้าโล
เพิ่นเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดปลาแดกแม่นบ่นี่
แม่นจ้ะ
ครับ
เราเขาเพิ่นขายเพิ่นซื้อเฮาจังไดครับ
เพิ่นซื้อโลละแปดบาทครับ
โลละแปดบาท
ครับ
โอ้ โลละแปดบาทสอบหนึงได้จักโล
สามหาค่ะ
สามสิบห้าโลครับ
สามสิบห้าโล
ครับ
โอ้โลละโลละแปดบาท
บางคันสอบใหญ่ก็สี่สิบ
ครับ
อัน
ตีเป็นเงินเราเท่าไหร่นี่หกหกสอบนี่
ห่วยสองพัน
บางมือผมก็ได้พันกว่าบาทบางมือก็ได้
พันกว่าสองพันผลละ
โอ้พันถึงสองพันเลย
ครับ
มือได้หลาย
อ
มือได้หน่อยก็หืกเจ็ดร้อย
ม ครับ โอ้ถือว่า จากวิกฤตน้ำท่วมมานี่เนาะเราก็สามารถมาหาปลา
ครับ
จังซี่ได้เนาะ
แม่นครับ
อืม
ช่วงช่วงมันตกคักๆนั่น
ครับ
ช่วงนั้นคักเจ้าหนึ่งเพิ่นยกสองคนผัวเมียเพิ่นเพิ่นสะดุ้งใหญ่กว่านี่
บด
อืม
ได้สี่พัน
สี่พันเลย
มือหนึ่งครับ
อัน ค้าหญ้า
ปาด
ค้าเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วบ่ได้มาเฮ็ด
ผมมายากมั่วแล้วจังค่อยได้ออกมาเพื่อ
เตี้ย
บัดที่นี่มันเลยบ่
โอ้นี่
มัน ท่านเอาหลาย
อืม
แล้วเรียกจังได้ออกมา
โอ้ขันสะดุ้งใหญ่เลยมือละสี่พันเลย
ครับ
โอ้ย
อันนี้ถือว่าเป็นสะดุ้งน้อยดอกนี่เนาะ
ครับอันนี้ครับ
แม่น น้อยเฮ็ด
ปลาขาวก็ได้ปลาคอก็น้อยก็ได้
อืม วันนี้เฮาก็สินี่เนาะตักเอา
ปลาขาวก็มีปลาขาวกำลังโตงาม
ครับโอ้เดี๋ยวเฮาเอาใส่ขู่แล้วเฮาจังไปใส่ในกระสอบเนาะ
ครับ
อืมนี่เนาะ
อันนี้ก็สิได้เคิกไปหาหญ้างัวก่อนเพราะว่าแม่บ้านเพิ่น
ครับ
อยากนำพัฒนาหมู่บ้านเพิ่นนั่นเสียวบุญบุญพระเจ้าใหญ่ออกพรรษา
อ๋อ ครับครับ เอาขึ้นมาเลย
มันขาดตัวนี่แหม
อืม
เป็น ป่า มันขาดมันอยากออกมันอยากเหี่ยวออก
อืม โอ้ โอ้บาทหนึ่งก็ได้หลายตัวนี้ข้าวเดียว
ครับ
สุพ่อมันเนี่ยผู้ละหาหกสอบเนาะ
อันมือแรกของผมมันสะดุ้งแปดศอก
อืม
จังได้หลาย
อืม
บ้านนี้มันดุดเขาในทอนเอาว่าได้
ครับ
ก็ไปซื้ออยู่ร้านมันมีตั้งหกศอก
คือดักดักนี่เขาต้องดักอยู่ระหว่างน้ำสิไหลเข้าทอนบ่
แม่นครับ
เพราะว่าปลามันสิไปน้ำทอ
ปลามันมาหมุนอยู่น้ำอยู่ปาก
โอ้ ก็คือหลักการคือต้อง สะดุ้งอยู่ปากทอเลย
ครับ
ปากทอน้ำเนาะ
เจ้าหนึ่งเพิ่นเห็นผมเนี่ยเพิ่นไม่เฮ็ดหันก็บ่ถือไม่เฮ็ดนี่ก็บ่ถือมันบ่อนอยู่ข้างอยู่เป็นจริง
ครับ อ่า แต่ว่ามันบ่เข้า
เวลาโยกมันหนีหมดแต่ตัวนี้มันจะมาหมุนอยู่กับน้ำมันหนีบ่ทัน
มัน อืม โหหมุนน้ำมันสิหมุนเข้าทอ
แม่นครับ
โอ้อันนี้คือหลักการเลย
น้ำมันหมุนมันหนีบ่ทันเฮาก็โยกได้แต่ว่าบ่ได้หนีไปไสดอกยืนอยู่กับหมองที่ละเมิดมือ
ครับ ใส่เวลาจักนาทีเฮาจังยก
อ่า
บ่ถึง
บ่ถึงนาทีหรอกครับยกดูก็ได้ดูขันมันมาขันมันมามุบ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 มานี่เฮา
อืม
หัวนาทีต่อนาทีแล้วครับ
แม่นบ่ ยกยกตลอดเลย
ครับ
โอ้
ดูได้ดู
กระสอบหนึ่งเฮาเฮาใส่เวลาโดนบ่นี่ ชั่วโมงหนึงได้บ่
อ่าถ้าเป็นมือมันลงอีหลีเนี่ยสอบซ้ำนี่ผมได้สองสอบยัง
ซ้ำนี่สองสอบแล้ว
จะเสามานี่
โอ
ตะตะเสามานี่
้ ครับ
มันลงคักๆจนน้ำมันไหลนี่มันลงคัก
อืม
น้ำมาที่แรกฝนตกแห้งๆโอ้ยบาดซ้ำนี่น้อยๆตักสองเกียร์จังเบิดนี่เอาแต่
ครับ อืมอันนี้ถือว่าหน่อยได้เนี่ยเนาะ
ครับ
บาทหนึงนี่ถือว่าหน่อยซ้ำนี่
ช่วงช่วงฝนมาที่แรกผมตักสองเกียร์จังเบิด
อืม
นี่มันมันบ่ค่อยหลาย
ครับ
ไม่เป็นไรอยู่
อืมโอ้
มื้อนั้นน้อยๆก็นี่
นี่เนาะ
มื้อนั้น
โอ้โตนี่ใส่บ่ต่างกันเลยเนาะ
ค่ะ
อืมเฮ็ดเอาไปเฮ็ดปลาแดกติ
เฮ็ดปลาแดก
ทางไหนครับเพิ่นมารับซื้อ
อ่า
บันดอนย่างครับ
นี่ค่ะบ้านเฮานี่แหละใกล้ๆบ้านดอนย่าง
อ๋อบ้านโนนย่างนี่แหละ
รอสุวรรณเนี่ย
อ๋อเพิ่นมารับซื้อ
เพิ่นสิขายโซขายซื้อปลาซื้อทุกหม่องเลยเพิ่นไปเอามื้อละสี่สิบห้าสิบสอบผลบ้างน้ำหลายๆมันนั่นมันลงคักหลาย
ครับ อืม
ว่าอะไรเนี่ย
มันสิหยาบหยาบหยาบมาเลย
อืม นี่พี่น้อง ปลาปลาเค็งหน่อยเนาะเขาเอิ้นโอ้
มันน้ำน้ำ
อันนี้เครื่องกระสอบครับตอนนี้ เครื่องกระสอบครับ